สวัสดีจ้า อ๋อ หน้างาน หน้างานที่สองนะจ๊ะ ของวันนี้ อ่าหลังจากที่ไป ขุดโคกหนองนาโมเดลเมื่อเช้านี่เนาะ เสร็จไปแล้วสาน้อยลูกนั่นก็เสร็จซับไปแล้วอ่ะ ต่อด้วยงานชั่วโมงนะคะ เอฟ ซี จ๋า หัวหน้าจร๊ย จะทำอะไรตรงไหนเนาะนี่เมื่อเที่ยงเห็น ว่าเขามาดูงานนะแต่ เจ๊พึ่งไม่ได้มาด้วยดอกจ้าเพราะว่าแกว่า แต่แกเดินมาเองแล้วแกก็เปียกฝนเมื่อตอน ก่อนเที่ยงฝนตกนะคะฝนตกเยอะด้วยแรงด้วย อ่ะ งานชั่วโมงว่างั้นอ่ะชั่วโมงก็ชั่วโมง แต่ไม่รู้ว่าจะขุดไปแบบไหนยังไงนะคะทุกคนคะเอาเป็นว่าเราก็ อ่า มาลุ้นมาเชียร์มาชมไปด้วยกันเนาะ โอ้ไปนู่นแล้ว แต่เห็นน้ำคุณๆอย่างนี้เจ๊พึ่งนะไม่รุ่นอะไรดอกเด้อรุ่นปลาไหลก็ป๋า อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาครูก่อนเอาครูก่อนปลาไหลแล้วเดี๋ยว เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาครูก่อนโอ๊ยตาย คือจะได้กล้าจับ โอ๊ย ไหนล่ะ นี่เอาครูมาอยู่เอาครูมาอยู่เอามีดมาด้วยเอามะม่วงมาด้วย เออเออเออ โอ้ยเนาะ ไป ไปไป โอ้ย หนอ คนเคยจะกล้าจับปลาไหลละปัญหานี่ อืม นู่นนู่นนู่นโอ้ย โอ้ยไปไหนแล้ว เอ๊ะ อืม เอ๊ะ ไปไปไป เอา ไปตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ไหนเขี่ยเบาๆเขี่ยเบาๆ โอ้ โอ้ ปลาก็มาแล้วพี่น้องเอา ปลาก็ปลาเอา ปลาก็เอา โอ้ย อือ งานก็เอากับเขาก็หา โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่ เฮ้ย ร้อนเลย ร้อนเลย อ่ะ จวกจวก ไหนล่ะ อ่า รุ่นปลาไหลต่อไปพี่น้อง <laughs> ว้าวว้าวว้าว ลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป อ่ะ โอ้ ร้อน ร้อนจังเลยร้อนจังเลย <laughs> ระวังขี้เลนกระเด็นใส่นะพี่เนตรนะ ไรสังกัดนั้นซึ่งจ้ะ <laughs> อ่ะ ไหว เอาให้เต็มนี่แล้วอะ ไปแล้ว โอ้ จวกดินจากอยู่ข้างคลอง เอามาถมตรงนี้จ้ะเพราะว่า น้ำมันท่วมอ้อยเออว่าเมื่อตอนหน้าฝนนะจ๊ะน้ำมันท่วม ท่วมแล้วที่นี่มันก็พังไปหมดเลยนี่ตรงนี้นี่เวิ้งอย่างใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยจ้างรถแมคโครมาให้มา มากั้นเป็นทำนบแล้วอะ โอ้ยเนาะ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  โอ้ บ้าใครจะกล้าจับ หนูตัวใหญ่จน นี่ไปนี่แหละนี่ เนี่ยโกยเขาไปนี่แหละ ไม่ใช่เขาคางคลองไปแล้วนี่ ใครจะกล้าเราเห็นหนูตัวใหญ่ปะนั้น เดี๋ยวเอาล่มเองออกก่อน ไหน ไหน จอยมันไปข้างคลองแล้วพี่เนตรว่ามันไปข้างคลองแล้ว <laughs> ไม่กล้าจับ <laughs> โอ้ยกล้าจับหรอก <laughs> โอ้เห็นหนูตัวใหญ่ก็ไม่กล้าจับดอกพี่น้อง <laughs> กลัวมันกัดมือ เอ็งไม่ชำนาญการคือเขาไง โอ้ โหเหงื่อออกเต็มเลย โอ้ร้อนพี่น้องคะ อุ้ย ฮะ อุ้ยทำไมไม่ตักปลาไหลมาด้วยเนาะ เองจะได้ลุ้นปลาไหลอีกจังหน่อย เฮ้ย ไปกันไหน โอ้ย ร้อน อ่ะ เอฟ ซี จ๋าเจ๊พึ่งขอพักยกก่อนแป๊บหนึ่งนะ ร้อนจน เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมา ถ่ายให้ชมอีกนะ ร้อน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 ขออนุญาตนะจ๊ะสวัสดีจ้า